สวัสดีครับ
มีคนเขาถามว่า อายุยี่สิบหกแล้วเนี่ยทำยังไงให้วิ่งได้เก้าสิบนาทีแบบวันนั้น
ซ้อมไหม
<laughs>
ซ้อมซ้อมหนักเข้าไว้
ปีนี้ยี่สิบหกเต็ม
ปีนี้ปีนี้ยี่สิบแปดเต็ม ยี่สิบแปดย่างยี่สิบเก้า
<laughs> ครับ มีคนเขาชมเยอะแฟนๆเขาชมเยอะว่าพี่เก่งยังฟิตอยู่
ยี่สิบแปดย่างยี่สิบเก้าเหรอ ไม่ก็
ขาดแค่ยิงประตูวันนั้นอ่ะ
อืม
ไม่งั้นดาวรุ่งเกิดเลย
ก็ ก็มันก็อยาก เออเขาเรียกอะไรวะ ถ้าได้เล่นอะนะมันก็ยังสนุกอยู่อะไรเงี้ยก็โอกาสอยู่ตรงหน้าแล้วก็ ใส่ให้เต็มที่ มันก็สนุกดีกลับมาแล้วก็มาคุยมาพูดได้ป่ะเออมันดีว่าอะไรเงี้ย
ครับขอบคุณครับ
<laughs>
Give give the shoes for Panetta, but but uh but back.
คนอื่นเล่นยังไงไม่รู้ แต่ถ้าแอดมีโอกาสได้เล่น สร้างมูลค่าตัวเอง พวกเราหรือพี่ พวกเราไม่ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่นี่นานว่าสโมสรยังมีอยู่ถูกปะล่ะวันหนึ่งแอดอาจจะไปเล่นที่อื่นยืมตัวที่มึงได้ลงลูกรักมึงแม่งโชว์ผลงานเล่นดี มึงอาจจะติดทีมชาติชุดใหญ่อาจจะมีเงินมากขึ้น พี่เลยบอกว่าในทุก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 การซ้อมอ่ะ คือมันไม่ใช่แค่แอดแข็งแรงอย่างเดียว มันก็ต้องมีจังหวะฟุตบอลให้ขยับวิธีการ เกมรับเราจะเล่นยังไง เพราะมันหนึ่งหนึ่งมันอาจจะผ่านยาก แต่ว่าอ่ะแล้วถ้ามันทำชิ่งอ่ะ เราจะปิดยังไง เอออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้ว ถามได้พี่ยินดีที่จะบอกช่วยเหลือ เราจะได้พัฒนาไปพร้อมกันใช่ป่ะ เพราะว่าเรามาอยู่ อยู่ตรงนี้เราแม่งก็มาไกลมาอยู่ทีมใหญ่ ทุกคนแม่งก็ อยากจะ support เพราะพี่แม่งอยากให้คนไทยเล่น
ที่กระตุกกระตุกนี่เกิดจากไฟฟ้ามันช็อตปะครับ
อ๋อใช่ครับเราใช้ไฟฟ้าช่วยในการรักษาก็ไฟฟ้าจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อหดตัวและคลายตัวครับผมลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อได้ลดปวด
ครับ แล้วกลับมาซ้อมวันแรกเนี่ยต้องทำอะไรบ้างครับ
อ่าโอเคครับก็หลังจากกลับมาซ้อมวันแรกก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มก่อนนะครับผมหนึ่งก็คือกลุ่มที่ Recovery Group นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เป็น Training Group ซึ่ง Recovery Group เนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือกลุ่มที่ ถ้าเราดูจากง่ายๆคือ criteria คือมากเล่นมากกว่า สี่สิบห้า นาทีนะครับแต่ความเป็นจริงคือรายละเอียดเยอะกว่านั้นครับก็คือจะดูเรื่องของ workload จาก จี พี เอส ว่าอัตราการเร่งเบรกของเขาเนี่ยมันอยู่ใน threshold อยู่ในเพดานที่สูงพอจะเป็นเขาเรียกว่า match match day หรือเปล่าเนี่ยครับผมแล้วก็ระยะทางอาจจะเป็นเรื่องของการ sprint อย่างเงี้ยครับผมบางบางคนอาจจะลงเรียนเล่นเล่นเพียงแค่ สามสิบ นาที แต่ว่าถ้าหากเรื่องของ sprint เรื่องของการเบรกการเร่งในสนามเนี่ยมีค่าในเท่ากับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ลงไปมากกว่า สี่สิบห้า นาที ก็อาจอยู่ในกลุ่ม Recovery เหมือนกันนะครับผมซึ่งการ Recovery ของใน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 นักกีฬาของชุดนี้ก็จะทำเป็น exercise ในยิม จุดประสงค์คือเพื่อเป็นการที่เขาเรียกว่าไล่กรดแลคเตตนะครับผมเนาะคือคือของเสียที่เกิดขึ้นในเลือดนี่แหละครับอย่างว่าการขยับเอ็กซ์ไซส์เบาๆครับผมทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นเนาะก็ทำให้ครับพวกพวกระบบของเสียต่างๆของเราถูกขับออกจากร่างกายได้ดีช่วยให้กล้ามเนื้อเราฟื้นตัวได้ง่ายขึ้นนะครับหลังจากกลุ่มนี้ออกเอ็กซ์ไซส์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะให้ไป massage หรือว่าไปแช่น้ำต่างๆ เพื่อกระบวนการฟื้นฟูให้ training ในแมตช์วันต่อไปได้นะครับผมเนาะส่วนอีกกลุ่มนึงนะครับผมกลุ่มที่เป็น training group เนี่ยแน่นอนว่าโอเคบางคนก็ไม่ได้เล่นนะครับผมเนาะก็จะมาเอ็กซ์ไซส์ในยิมก่อนเป็นเรื่องของ eccentric ช่วงของ lower eccentric ก็คือการยืดเหยียดครับผมก็คือจังหวะการยืดสร้าง tension สร้างความตึงเครียดให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับผมเนาะเป็นการสร้างความแข็งแรงระดับสูงสุดของอ่าของกล้ามเนื้อในมัดนั้นๆ ซึ่งจะเป็นช่วงล่างนี่แหละ จากนั้นก็ออกออกไป training ด้วยความที่ว่าเป็น load ของ small size game ซะมากกว่า เป็นการสร้างเบรกเร่งของวันแรกเนาะแต่ยังไม่ได้เขาเรียกว่าเกิดการ sprint ขนาดนั้นนะครับผมเพื่อเพราะว่าเพิ่งกลับมากันนะครับผมแต่ก็มีความเข้มข้นมากพอที่จะเทียบเคียงกับการเล่นเล่นในเกมนะครับผมซึ่งก็จะเป็นการเสมือนว่าในกลุ่มที่ไม่ได้เล่นมานะครับผมก็จะมาฝึกซ้อมเพื่อสร้างความเข้มข้นให้ใกล้เคียงกับกลุ่มที่เล่นนะครับผมแต่ไม่ได้สร้างปริมาณที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็จากนั้นในอีกวันหนึ่งก็จะมารวมกันทั้งกลุ่มที่ Recovery แล้วก็กลุ่ม Training Group ครับ
Boa bola! Attack the ball. Vem. Up. Boa, nice ball. Vai. One, two. Vem. Up. Boa, nice ball. Vem, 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 vem. Two.
บอมครับ
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับมันคืออะไร แฟนๆอาจจะอยากรู้ว่าเนลลี่ทำอะไร
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะตรวจตรวจเลือดเช็คความเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อแล้วก็สมองครับ ความเตรียมความพร้อมเอง
ครับ ด้วย ไอ้เครื่องนี้บอมครับ
ใช่ครับครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับมันคืออะไร แฟนๆอาจจะอยากรู้ว่าเนลลี่ทำอะไร
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะตรวจตรวจเลือดเช็คความเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อแล้วก็สมองครับ
ครับ
ความเตรียมความพร้อมเอง
ด้วย ไอ้เครื่องนี้
ใช่ครับ
ครับซ้ายครับ ยังเป็นข้างเดิมนะครับ same side นะครับแต่เปิดออกด้านข้างครับช่วงกลอยนะครับ Four, three, two, one, rest.
กลับมาเลยนะ
<laughs> เขาบอกว่า ถ้าอยู่ที่นี่แล้วเจ็บกล้ามจะโตทุกคนเรื่องจริงไหมครับ
จริงแล้ว ทุกคนมืออาชีพอะทุกคนก็อยากแบบพอมันลงสนามไม่ได้ใช่ปะ ก็อยากทำอย่างอื่นที่มันไม่เจ็บอะตอนนั้นสมมติเจ็บขามันก็ต้อง รักษาช่วงบน maintain ช่วงบนให้มันดีไงเพราะขามันแบบก็ต้อง รักษาการบาดเจ็บ ก็ เกี่ยวหรอกปกติ แต่ว่าพอมันพร้อมไงพอทุกคนเล่นอะไรเงี้ยด้วยโปรแกรมด้วยอะไรมันก็ ก็ทำให้แข็งแรงขึ้นแหละข้างบน ใช่เพราะเหมือนกันถ้าเจ็บพวกแขนไหล่อย่างเงี้ย มันก็มันใช้เล่นไม่ได้ว่ามันเจ็บอย่างเงี้ยมันก็ต้อง
ไปเล่นขาแทน
ส่วนอ่าในส่วนด้านล่างอะไรเงี้ยแต่พวกนักกีฬานักบอลส่วนใหญ่มันก็เจ็บแบบ ช่วงขาเข่าข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยนิ้ว พอมันเจ็บปุ๊บมันก็ต้อง พอข้างล่างมันเจ็บรักษามันก็ต้องเล่นข้างบนเลย มันก็อาจจะ อย่างที่เห็นเลยแต่ว่ามันก็ปกตินะ
กล้ามก็จะใหญ่กันหน่อย
ใช่ใช่ใช่ ก็ ขาใช้ไม่ได้ ขาขาวิ่งไม่ได้ ออกกำลังไม่ได้
One, okay. Three more. Not yet. Three more. Three more. Three more, bro. Three more. Not yet.
Sauna, sauna. Go sauna.
One, here we go. Yes,
Now four. Have only six, have six six.
What is this?
Okay, wait. <laughs> Wait.
What you say?
No, I'm poking you. Three, two, one.
What you what you speaking about, bro?
เราก็รู้ตัวเองไงว่าเติมอะไร